หมอบตัวซะดีๆ เราโดนล้อมไปหมดแล้ว
ออกมาออกมาให้ออกมา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ออกมาครับไอ้ ทีนี้ล้อมไปหมดแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มามอบออกมามอบ
ยกมือยกมือยกมือ
เออ ยกไงอะกดไม่เป็น
Ultimate FC Ultimate FC
โอ้ยไปลองเด็กไป
Ultimate FC Ultimate FC
ไปลองเด็กไปไปลองเด็กไป
น้องตีมากี่คนครับน้อง
ว่าไงนะว่าไงนะ
ตีมากี่คนครับ
ผม
<laughs> เล็งเราขนาดนั้นเลยอะ
ถ้าเตรียม
ตอนนี้อยู่กันสองคนครับเพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟวันที่สองก็โดนเล่นซะแล้ว
รวมตีกันไหมครับ
เอาอยู่ตีเรา
อยากจะ
ใครแล้วนะ
สร้างเตียงยังไม่เป็นเลยครับ
กด F11 ยกมือ F11 ยกมือ
มากันกี่คน
ปื้มไปไหนอะ
ยกมือยกมือยกมือ ยกมือขึ้นยกมือขึ้นปปสลงปปสลง
ปปสนี่คือแป๊บแป๊บเสพใช่ไหมแป๊บแป๊บเสพ
Happy birthday
ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหด้านนอกมาพี่
ไอ้เหี้ยตีนเตะโดนปลั๊กคอม
ด้านนอกมา
อยู่ไหน เอ้ยกุชชี่ตายพี่เสกตายนี่หว่า
ไม่มีใครคุมประตูข้างนอกไง
ตายหมด
ใกล้สุดวะเนี่ย
เดี๋ยวพี่
เหลือพี่แล้วก็เหลือผมอะ
ไม่มีใครคุมประตูข้างนอกไง
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยเจอใครก็ไม่รู้ น่าจะพวกมันอ่ะ
ใช่ใช่
เออพวกวาซาบิอ่ะผมยิงไอ้ Triple A ตายอ่ะ แม่งเอ้ยศึกจอห์นวิกไอ้สัตว์
ตายตัวหนึ่ง ตัวเปล่า
น่าจะพวกเพื่อนพวกมันมั้งมันมากัน3ตัวเมื่อกี้
รอบบ้านพี่ไม่ได้ยินเสียงนะ มาละตัวหนึ่ง
โอ้ผมเกิดกลางป่าเลยที่อ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลกุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก โอ้ยอยู่ไหนครับอยู่ไหนเนี่ยไม่พูดเลยนะ
ตัวนี้พี่ หน้าประตู
แม่งขี่ฮอมารับผมหน่อยดิ
บอกว่าไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กไม่พูดเลยนะ
เงียบเลยเงียบเลยเยี่ยวแตกยังเนี่ย เยี่ยวแตกยังน้อง
บอกเยี่ยวแตกยังน้องก็แต่
อยู่กันกี่ตัวครับข้างในอยู่กันกี่ตัวครับ มีใครอยู่ไหม
เด็กมันมีปืนรีบเข้ามา ว่าละ
กระจอกน้องน้องเอาใหม่นะน้อง
บอกกระจอกน้องเอาใหม่นะน้องไอ้สัตว์
อุ้ยเฮียบ้านตรงข้ามแม่งเด็ด M32 มันอยู่
ไม่เราอยู่ในนี้เราได้เปรียบแล้วน้อง
เจอละ ล่วง
เออนั่นแหละ
ล่วง
สวย ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
เย็บเก็บสองอ่ะ
ไม่ตัวละไม่ตรงละ อ๋อนั่นเรา
อันนี้พี่เทค
เด็กก็มาเด็กเรียบร้อย แค่นั้นแหละ
พี่เทคมาเอาของพี่เลยก็ได้หรือว่าเอาของผมมา
ตายตัว
นี่
มีตัวเดียวดิหมดแล้วดิ
หมดแล้ว3ตัวแล้ว เหลือข้างบนบ้านไงพี่
หมดบ้านตายแล้วไอ้เสกยิงอ่ะ
มันก็หมดแล้วพี่
เชียปืนแบลลี่ก็
ระวังแฮกซอนะ
กระเป๋ายิง
รับอัพ
ว้ายตายห่าหมดแล้ว